โอ้ยวันนี้ใส่เสื้อสวยจังเลย เสื้ออะไรนะเสื้ออีโก้ปริ้น
เสื้ออีโก้ปริ้นนะครับนะคะ
ตัวละพันกว่าบาท
ตัวพันร้อยค่ะ
พันร้อยนะคะ
เสื้อใบไม้นะคะปริ้นจากใบไม้
อันนี้ปริ้นจากใบไม้ธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติ ปริ้นจากใบขี้เหล็กนะครับ
เหมือนสีผิวเลย
เสื้ออีโก้ปริ้นนะคะ
เข้ากับผิวดีนะคะ
วันนี้ใส่อีโก้ปริ้นค่ะ
วันนี้เข้ากับผิวมากสวย
ปริ้นจากใบขี้เหล็กแล้วจะเอา ใบไผ่ด่างไปปริ้นเลยนะคะ ใบไม้หนาก็มีเยอะค่ะ ใบไม้หนาใบไผ่นะคะ
อ่า อันนี้ดูผู้เหมือนผู้สูงวัยเลยนะคะ หล่อนะคะ วันนี้หล่อเดินตูดบิดตูดเบี้ยว <laughs> สองรอบสามรอบ <laughs> เมื่อไหร่จะไปสักทีเนี่ย <laughs> อะไรคะใส่เสื้อใหม่วันนี้ใส่เสื้อใหม่ขยันนะคะ